ทางอาคารนี่จะเป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนร้างอะ
แต่ก่อนมันบ่จะมีอย่างสักอย่าง
เห็นบริเวณนี้เป็นแหล่งมั่วสุม ยาบ้า
จากปัญหาที่เกิดขึ้น พระอาจารย์บุญมีเจ้าอาวาสวัดสบลืนจึงชักชวนชาวบ้านเด็กและเยาวชนมาร่วมคิดร่วมค้น หาจุดเด่นจุดด้อย เมื่อค้นพบทุนดีของชุมชน ก็อาศัยฐานทุนที่มีอยู่เป็นตัวหมุน ปรับเปลี่ยนโรงเรียนร้างแหล่งมั่วสุมตรงข้ามวัด ให้พลิกกลับเป็นแหล่งเรียนรู้
พอดีว่าวัดสบเลินเนี่ยมีทุน ไม่ว่าจะเป็นทุนทางธรรมชาติ ทุนด้านประวัติศาสตร์และโบราณวัตถุต่างๆ ก็ จัดเป็นศูนย์ การเรียนรู้ และก็ส่งเสริมด้านคุณธรรมด้วย
ศูนย์เรียนรู้คุณธรรมวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นวัดสบลืนได้รับการหนุนเสริมจากศูนย์คุณธรรมมาตั้งแต่ปี 2549 ทุกวันนี้วัดสบลืนได้ร่วมกับวัดใกล้เคียงในอำเภอวังเหนือ สร้างกิจกรรมเรียนรู้ดีๆให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในวันหยุดจะคึกคักเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะในห้องพิพิธภัณฑ์ที่มีเยาวชนในชุมชน อาสาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ชาวบ้านและน้องๆที่มาเยี่ยมชม บอกเล่าความสำคัญของชุมชนในมิติของประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาในอดีต ผ่านซากอิฐกำแพงเมือง เสียมหินขวานสำริด เครื่องปั้นดินเผา และข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของคนรุ่นก่อน มีห้องสมุดที่มีหนังสือดีๆหลากหลายให้เลือกอ่าน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ตามใจชอบหรือห้องคีตาคุณธรรมที่มีพ่อหนานศิลปินพื้นบ้านอาสามาสอนสล้อซอซึงให้เด็กๆเป็นประจำ
พอมีศูนย์คุณธรรมนี่ชีวิตก็ทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนไปอ่ะ คือใจเวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาศึกษาหาความรู้มาเข้าห้องสมุดค้นคว้าต่างๆ แล้วก็มาฝึกดนตรีกันอย่างเงี้ยเจ้า
พระอาจารย์เป็นกะสอนหลักธรรมนะเจ้าศูนย์เรียนรู้เปิ้นกะสอนให้เฮาเป็นคนดีของพ่อแม่ของชุมชน
สอนให้รู้สึกว่า เราต้องเก็บเอาไว้ให้ผู้อื่นรู้ต่อค่ะ
ภูมิใจที่ว่าบ้านเฮามีอะไรที่แตกต่างจากบ้านอื่นเลยอะ
เด็กก็มีความผูกพัน มีความรักท้องถิ่น เมื่อเด็กมีความภาคภูมิใจนี่ก็พร้อมที่จะพัฒนาชุมชนในอนาคตนะ
เป็นบทบาทของพระสงฆ์ร่วมสมัยที่ฟื้นวัดให้กลับมาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน รวบรวมรักษาสิ่งดีมีค่า สืบต่อ ถ่ายทอด ภูมิปัญญา สร้างฐานวางรากให้ชุมชนเข้มแข็งจากภายใน และสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้คู่คุณธรรม